ผล นะ ของความเป็น โสดาบันหกอย่าง นะ เมื่อเราได้โสดาบันแล้วเนี่ย นะเราจะมี คุณสมบัติอะไรได้อีกนะ อันที่หนึ่งเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อสัจธรรม โยมจะมั่นคงต่อธรรมวินัยนี้ นะ อย่างที่สอง จะเป็นผู้มีธรรมอันไม่รู้เสื่อมไม่มีทางเสื่อมได้ธรรมะนี้แล้วเสื่อมไม่ได้ นะ ความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำที่กระทำแล้ว นะ เพราะนั้นการปฏิบัติของโยม จะบอกว่านั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีไม่มีผลมีหมดมีทุกขณะ ทุกขณะแห่งการกระทำคือทุกขณะแห่งการดับทุกข์ทุกขณะแห่งการที่อวิชชาจะจางคลายไปจางคลายไป นั้นอย่า คิดว่าการทำแม้เพียงเล็กน้อยไม่มีผล ขณะแค่ชั่วเวลาเพียงลัดนิ้วมือพระศาสดายังสรรเสริญเลย บอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆลัดนิ้วมือเดียวแค่นี้แค่เวลาชั่วขณะจิตหนึ่งก็ได้ประโยชน์แล้วพระองค์สรรเสริญแล้วเพราะการบรรลุธรรมเนี่ยมันแค่ขณะจิตเดียว โยมเข้าใจธรรมะเนี่ยปุ๊บเดียว นะ สามารถบรรลุมรรคผลได้แล้ว ข้อต่อไป ประกอบด้วยอสาธารณญาณ ญาณคือความรู้ ความรู้อันไม่เป็นสาธารณะ อสาธารณะ ไม่มีในคนทั่วไปนั่นเอง <coughs> จะมีเฉพาะผู้ที่มา เห็นการเกิดการดับนะ ภายในจิต นะอันนี้ อาสาธารณญาณ เห็นธรรมที่เป็นเหตุและเห็นธรรมทั้งหลายที่เกิดมาแต่เหตุ พระโสดาบันจะรู้ธรรมที่ เป็นเหตุเช่น เรามีความพอใจไม่พอใจเพราะอะไร เพราะมีผัสสะ จะเห็นเหตุของความพอใจไม่พอใจอ๋อมาจากผัสสะเมื่อกี้ไปได้ยินในคนนั้นมันพูดด่าเราเนี่ย เราไม่พอใจ โอ้เห็นคนนี้ทำดีรู้สึกพอใจนะ ผัสสะทางตาผัสสะทางหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเหตุให้เกิดเวทนาขึ้นมานะ และเห็นธรรมทั้งหลายที่เกิดมาแต่เหตุ ก็คือเห็นแล้วล่ะว่า ไอ้เวทนาเนี่ยแหละ มันเกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ หรือรู้ว่าตัณหาความอยากเนี่ยแหละมันเกิดมาจากเวทนา เนี่ย นั่นคือรู้สายปฏิจจสมุปบาทแต่ละอันนะ <coughs> เราลองไปดูสายปฏิจจสมุปบาท นะ เราจะรู้ว่า เวทนาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะผัสสะ นะ และผัสสะนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดเวทนาขึ้นมา รู้ธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ก็คือเวทนา รู้ว่าตัณหาเกิดมาแต่เหตุคือเวทนาพูดกลับกันไปกลับกันมานี่แหละนะอันนี้เป็นเหตุเกิดอันนี้อันนี้เกิดมาจากเหตุคืออันนี้ นะเนี่ย รู้ธรรมอันเป็นเหตุเกิด ของธรรมชาติทั้งหลายธรรมชาติเหล่านั้นก็คือเรื่องปฏิจจะนั้นเรื่องปฏิจจะเป็นเรื่องสำคัญมากโยม โยมต้องท่องให้ได้เพราะนั้นพระศาสดาจึง สาธยายปฏิจจสมุปบาทเพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ญาติโยมว่าถ้าอยากจะสวดมนต์ให้สวดปฏิจจสมุปบาทวงรอบเกิดวงรอบดับ และสวดกฎอิทัปปัจจยตา นะ ตัวกฎอิทัปปัจจยตามันจะระบุ คุณสมบัติของปฏิจจะ เพราะกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยคือ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีใช่ไหม ก็คือเนี่ย <coughs> เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีก็คือเมื่อผัสสะมีเวทนาย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะนี่แหละเวทนาจึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี ถ้าผัสสะไม่มีเนี่ยเวทนาย่อมไม่มี ถ้าผัสสะทางตาไม่มีความพอใจเกิดจากตาเห็นรูปจะเกิดขึ้นไม่ได้ นะ เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ ถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับ คู่นี้เหมือนกันนะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อเวทนามีตัณหาย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนานี่แหละตัณหาจึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีถ้าเวทนาไม่มีตัณหาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ถ้าโยมดับเวทนาได้ ตัณหาก็จะไม่เกิดตามมานะ ทุกสายอาการโยมลองไปดูนะ อย่างชาติกับมรณะเหมือนกันถ้าชาติมีชรามรณะจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งชาติจึงมีการเกิดแห่งชรามรณะ ถ้าชาติไม่มีชรามรณะจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งชาติชรามรณะจึงดับไป เนี่ยจับเป็นคู่ๆลองไปดู เป๊ะเลยนะ นั้นปฏิจจะต้องอยู่ในหัวโยม แล้วหูจะแตกลูกธรรมะออกไปเพียบเลย แล้วโยมจะเห็นว่า ปฏิจจสมุปบาทเล่มใหญ่ๆอย่างนี้ หนึ่งพัน กว่าหน้าเนี่ย <coughs> พูดเรื่องนี้อย่างเดียวเลย พูดเรื่องสายปฏิจจ์เนี่ยนะแง่มุมนั้นกลับไปกลับมาย้อนขึ้นย้อนลงอย่างนี้นะทั้งสายเกิดสายดับแล้วก็พูดเกี่ยวกับกฎอิทัปปัจจยตา นะ โยมจะได้ ได้องค์ความรู้ชุดใหญ่ของพระเจ้า ซึ่งตัวนี้คือตัว อริยสัจสี่อย่างละเอียด นะ เพราะ <coughs> อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ ตัวสมุทัยคือปฏิจจสมุปบาทวงรอบการเกิด ลำดับการเกิดขึ้นของความตาย ตัวนิโรธคือปฏิจจสมุปบาทวงรอบการดับ ลำดับการดับไปของความตาย นะ นี่เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจสี่ที่ลงรายละเอียดในส่วนสมุทัยแล้วก็นิโรธ จบแล้ว เนี่ย โยมโยงใยได้แล้วปฏิจจสมุปบาทคืออะไรก็คืออริยสัจสี่ที่พูดในส่วนสมุทัยกับส่วนนิโรธแค่นี้เอง และตัวปฏิจจสมุปบาทก็คือตัวหนึ่งในอริยสัจสี่นั่นเอง อันเดียวกัน นะ